สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่องต่อไปที่จะนำเสนอคือเรื่องกระบี่เทพพิชิตฟ้า เรื่องกระบี่เทพพิชิตฟ้า 飞剑问道 ผู้แต่งคือคุณ我吃西红柿 ผู้แปลคือคุณจะนอนก็ยังแปล ใครที่ต้องการสนับสนุนคุณจะนอนก็ยังแปล สามารถไปสนับสนุนได้ในช่องทางสนับสนุนของคุณจะนอนก็ยังแปล โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำไปซื้อต่อลิขสิทธิ์ สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนหรืออยากอ่านก่อนใคร สามารถไปติดตามได้ที่เพจคุณจะนอนก็ยังแปลได้เลยค่ะ กระบี่เทพพิชิตฟ้าตอนที่หนึ่งความผิดปกติ มณฑลเจียง เมืองกวางหลิง เป็นเวลาหกปี ในที่สุดข้าก็กลับมาหลังจากออกเดินทางมานานข้ายังรู้สึกว่าบ้านเกิดของข้าดีขึ้น ระวังขอรับคุณชายน้อย หลีกไป คุณชายน้อยได้โปรดช้าลงหน่อยขอรับ คุณชายน้อยมาจากตระกูลไหนกัน ก็ไม่แปลกที่ข้าจะจำไม่ได้ เพราะตอนที่ข้าจากไปข้าอายุเพียงแค่เจ็ดหรือแปดปีเท่านั้นเอง ตอนนี้ข้าอายุสิบห้าปีแล้ว เมื่อเทียบกับตอนนั้นข้าเปลี่ยนไปมาก หลังจากออกจากบ้านไปท่องยุทธจักรข้าก็รู้ว่าตอนแรกข้าไร้เดียงสาเพียงใด ในที่สุดข้าก็กลับมาถึงบ้านใครหรือขอรับ ถอด ลุงหลี่ ข้าเอง จินยุนกลับมาบ้านแล้ว คุณชายรอง ส่งคนมาต้อนรับคุณชายรอง คุณชายรองกลับมาแล้ว คุณชายรองนี่ใช่คุณชายรอง นี่มันคุณชายรอง คุณชายรองตัวจริง คุณชายรองกลับมาแล้วจริงๆ ยุนเอ๋อ เจ้าคือยุนเอ๋อ ยุนเอ๋อกลับมาแล้ว ท่านพ่อท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว ยุนเอ๋อ น้องรอง พี่ใหญ่ เจ้าเด็กจอมซนตัวน้อย เจ้าหายไปถึงหกปี เจ้าไม่ได้บอกว่าจะกลับมาภายในสามปีหรอกหรือ ตั้งสามปีเป็นสามปีที่ครอบครัวคอยเป็นห่วงเจ้า ท่านพี่มันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดที่ทำให้ท่านเป็นห่วงตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว เหอ กลิ่นอายปีศาจ มันมาจากที่ใด เนตรแห่งการรู้แจ้ง จงเปิด มาจากใครกัน พี่ใหญ่ เป็นไปได้อย่างไร มานี่เร็วน้องรอง ถ้าหากข้ากลับมาช้าอีกครึ่งปี ข้าเกรงว่าจะไม่ได้เจอพี่ใหญ่อีกแล้ว ใครกันที่กล้าทำร้ายพี่ใหญ่ของข้าอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ กลางคืนบ้านฉินอัน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาบ้านพี่ใหญ่ และไม่คิดว่าต้องมาเพราะปีศาจ เฮ้อ อย่ารบกวนยามพวกนี้ดีกว่า มันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่ เจอแล้ว เมื่อฉินอันหลับไปกลางคืนถึงเวลาดูดกลืนพลังงานได้อีกครั้ง อีกเพียงสามเดือนเท่านั้นข้าจะหลอมรวมกับวิญญาณมนุษย์ทั้งเจ็ดและสามวิญญาณแห่งภูต เมื่อถึงเวลานั้นเป้าหมายของข้าก็จะสำเร็จ ข้าต้องอดทนเพื่อการใหญ่นี้ ทั้งถูกเจ้าพ่อค้านั่นโขกสับให้ทำงานสารพัด สั่งให้ข้าทำงานเหมือนเด็กรับใช้มากกว่าครึ่งปี เมื่อเรื่องนี้จบลงข้าจะกินคนที่รังแกข้าให้หมด ใครกัน ผนึก เกล็ดวิชาผนึกจะเป็นใคร ดูเหมือนว่าเจ้าคือปีศาจแมว ท่านผู้อาวุโสได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย แม้ว่าข้าจะเป็นปีศาจแต่ข้าก็ไม่ได้ทำความชั่วอันใด ไม่ได้ทำความชั่วงั้นหรือ แล้วทำไมร่างกายของชินอันถึงเต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้ายของเจ้า หากเจ้ายังทำต่อไปข้าเกรงว่าจะหายารักษาไม่ได้และเขาจะต้องตาย ชินอันและข้ารักกันอย่างแท้จริงเช่นนั้นข้าจะทำร้ายเขาได้อย่างไร เป็นไปได้หรือไม่ว่าเมื่อข้ากับชินอันร่วมหลับนอนพลังปีศาจของข้าได้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขา มนุษย์และปีศาจตกหลุมรักกันไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยเห็น แต่การหลับนอนของเจ้าเหตุใดพลังธาตุหยางในร่างกายของเขาจะอ่อนแอลงถึงเพียงนี้ จนถึงตอนนี้เจ้าก็ยังโกหกและไม่ยอมพูดความจริงอีกหรือ เด็กคนนี้ดูออกถึงเพียงนี้เลยหรือ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป ข้าต้องรายงานนายท่านโดยเร็วที่สุด ข้าต้องหนี คิดจะหนีงั้นหรือ ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องกระบี่เทพพิชิตฟ้าตอนที่หนึ่งความผิดปกติ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ